สวัสดีค่ะ ทุกท่านแล้วก็ทักทายเด็กๆนะคะ เรียนกับครูยุ้ยกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในวิชาคณิตศาสตร์ป.1 ของเรานะคะ ค่ะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสติดเชื้อโคโรนา 2019 หรือที่เราเรียกว่าโควิดนะคะทำให้เราต้องมาพบเจอกันในสถานการณ์แบบนี้เราเปิดเรียนปกติไม่ได้นะคะไม่ได้ เพราะว่าการติดเชื้อรุนแรงขึ้นทุกวันนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองนะคะ สวมแมสเมื่อต้องออกไปพบเจอกับผู้คน ล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยเจลแอลกอฮอล์น้ำสบู่หรือว่าน้ำสะอาดนะคะ ถูให้ทั่วมือนะคะ หลังจากที่เราไปสัมผัสสิ่งต่างๆมานะคะ ที่ไม่รู้ว่าจะมีใครบ้างที่มาสัมผัสร่วมกับเราค่ะ นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ไม่ไปในที่ที่ชุมชนแออัด ไม่ไปในที่ที่ชุมชนแออัด ไม่ใช้ของร่วมกับผู้อื่น กินร้อนช้อนกลางอยู่เสมอนะคะ แก้วจานชามเราก็ต้องมีของส่วนตัวใช้แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย และอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงเด็กๆตอนนี้นะคะ หลายๆคนค่ะ หลายๆคนอยู่ที่บ้าน บอกว่าเรียนออนไลน์ แต่ในช่วงที่ว่างจากการเรียนออนไลน์ ในช่องเรียนกับครูยุ้ยต้องช่วยผู้ปกครองนะคะ ต้องช่วยผู้ปกครองอย่างน้อย เก็บที่นอน เก็บเสื้อผ้าของตัวเองนะคะ หรือบางคนบอกว่ากวาดบ้านถูบ้านก็ได้ มีหลายคนนะคะ ช่วยครูยุ้ยในการกวาดห้องเรียนค่ะ กวาดห้องเรียน ถูห้องเรียน เก็บโต๊ะเก้าอี้นะ เก็บเศษขยะและนำขยะไปทิ้งนะคะ มีหลายๆคนสามารถช่วยได้ เด็กๆก็ควรจะนำนะคะ สิ่งดีๆที่เด็กๆเป็นจิตอาสาที่โรงเรียนนะคะนำไป ปฏิบัติที่บ้านเนาะ เพราะว่าพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ จะได้ดีใจเนาะว่าอ๋อลูกเรามีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ เอาละค่ะสำหรับบทเรียนในวันนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์การบวกแน่สถานการณ์การบวกมันจะเป็นยังไงนะ สถานการณ์มันคืออะไรคะครูนะคะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เดี๋ยวครูยุ้ยจะจำลองสถานการณ์ให้เด็กๆดูสัก
ที่ได้
1 หรือ 2 สถานการณ์นะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจที่ตรงกันกับสถานการณ์การบวก เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อากาศร้อนมากเลยครูยุ้ยอยากจะทำน้ำอะไรเย็นๆให้เด็กๆกิน นึกออกแล้วบ้านเรามีต้นมะนาว เดี๋ยวเราเก็บมะนาวกันมาทำน้ำมะนาวปั่นกินกันดีกว่า ดูซิว่าตอนนี้มะนาวครูยุ้ยได้แค่กี่ลูกคะ3 ลูกเอง เอ๊ะ เด็กๆป.1/1 มีตั้ง 20 คน ทำยังไงน้ำมะนาวถึงจะพอเนาะ จะทำน้ำมะนาวให้เด็กๆกินได้ เด็กๆป.1/1 มีตั้ง 20 คน ทำยังไงดี อุ๊ย น้องพอใจว่าไงคะ
หนูเอามะนาวมาให้5 คนค่ะ
อู้ มะนาวกี่ผลลูก
5 ผล
ตอนนี้ครูยุ้ยมีมะนาวอยู่3ผลและพอใจเอามาให้อีก
5
เด็กๆคิดว่ามะนาว2ตะกร้านี้รวมกันแล้วได้กี่ผลคะ
8 ผล
นี่น่าจะเพียงพอกับการทำน้ำมะนาวให้เด็กๆป.1/1 ได้ชิมกันนะคะขอบคุณน้องพอใจมากนะคะ
ค่ะ
ละค่ะเด็กๆคะนี่คือสถานการณ์ของการบวกค่ะครูยุ้ยมีมะนาว3ผลน้องพอใจเอามาเพิ่มให้5ผลนะคะเป็นการเพิ่มขึ้นนะคะ3บวก5เท่ากับ8เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ วันนี้อากาศดีเดี๋ยวซักผ้าตากกันดีกว่า มีกางเกงมีเสื้อ มีเสื้อ มีเสื้อผ้า ตั้ง5ตัวไม่รู้ว่าในบ้านยังมีอยู่อีกไหม สวัสดีค่ะน้องพอใจสวัสดีค่ะ วันนี้น้องพอใจมาทำอะไรคะ
ช่วยตากผ้า
มาช่วยครูยุ้ยตากผ้าเหรอคะน้องพอใจช่วยครูยุ้ยตากผ้าก็ดีเลยตอนนี้ครูยุ้ยตากผ้าได้แค่5ตัวเองไม่รู้วันนี้จะเสร็จหรือเปล่าน้องพอใจจะช่วยครูยุ้ยตากผ้าใช่ไหม
ใช่
ไปเอาเสื้อมาเลยค่ะ
เทนนิสสุดก่อน
ตัวที่1ค่ะตัวที่1น้องพอใจเอามา1ตัว ตัวที่1ตัวที่2ค่ะ ตัวที่3ค่ะตัวที่ 3ตัวที่4มีมาทั้งหมดกี่ตัวคะ
ตัวที่สาม มีทั้งหมด
ไม่หนูเอามาช่วยครูยุ้ยกี่ตัวลูก
เอามาช่วย ครูยุ้ยสี่ตัว เอามาช่วยครูยุ้ยสี่ตัว
อ๋อเอามาช่วยครูยุ้ย4ตัวตอนนี้ในราวตากผ้าของครูยุ้ยมีเสื้อเต็มไปหมดเลยเด็กๆช่วยครูยุ้ยนับหน่อยได้ไหมว่าเสื้อที่ครูยุ้ยตากและเสื้อที่พอใจตากมีทั้งหมดกี่ตัวเอาเริ่มตัวแรกค่ะ 1
หนึ่ ง สอง
2
สาม สี่ ห้า 7 8 9
มีทั้งหมด
9 ตัว
โอ้เยี่ยมมากค่ะขอบคุณเด็กๆนะคะที่มีจิตอาสาช่วยงานตากผ้าครูยุ้ยนะคะขอบใจน้องพอใจมากเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆคะเมื่อกี้นี้ครูยุ้ยตากเสื้อได้แค่5ตัวใช่ไหมคะและน้องพอใจเอามาเพิ่มให้อีก4ตัวนะคะรวมกันเป็น9ตัวนี่คือสถานการณ์การบวกก็คือมีการเพิ่มขึ้นของเสื้อที่อยู่บนราวตากผ้าและวันนี้เสื้อเราก็น่าจะแห้งเพราะว่าลมดีอากาศดีมากนะคะเวลาเรามีสถานการณ์การบวกแบบนี้นะคะเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ 5 บวก 4 เท่ากับ 9 ค่ะ นะคะ ขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่เราได้ชมสถานการณ์การบวกไปแล้วนะคะ น้องพอใจ น้องพอใจแขกรับเชิญที่สำคัญต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ น้องพอใจนักเรียนตัวอย่างของเรานะ เป็นเพื่อนกับครูยุ้ยเสมอเลยนะคะ สิ่งที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องของสถานการณ์การบวกคืออะไรคะ เรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวนมารวมกันเป็นสถานการณ์การบวก การบวกคือการเพิ่มขึ้นนะเพิ่มจำนวนขึ้นถูกไหมคะ ดังสถานการณ์ที่ครูยุ้ย จำลองมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เสร็จแล้วเป็นยังไง พอเราดูสถานการณ์การบวกของเราเสร็จแล้ว เราก็จะมาถึงแบบฝึกหัดของเราค่ะ เล่มนี้คณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะ คณิตศาสตร์เล่มหนึ่งซึ่งเด็กๆจะต้องทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกับครูยุ้ยเนาะ พร้อมหรือยัง การเตรียมความพร้อมทำยังไงคะ ดินสอยางลบไม้บรรทัด สีมาด้วยก็ดีนะคะ สีมาด้วยก็ดี กบเหลาดินสอ และอย่าลืมเวลาเหลาดินสอนะคะ หาถุงหรือหากระป๋องมาใส่เศษไส้ดินสอ มันจะได้ไม่ฟุ้งกระจายไปทั่วบ้านเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วกับเล่มนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วกับเล่มนี้ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยนะเปิดมาเลยค่ะ เปิดมาเลยเล่มนี้นะคะ เล่มนี้เราเปิดมาเลยค่ะ หน้านี้ 2.9 สถานการณ์การบวกค่ะ มาดูเราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันค่ะ ดูนะคะคำชี้แจงค่ะ คำชี้แจงเขียนถูกในช่องว่างที่เป็นสถานการณ์การบวก รูปภาพ ดูรูปภาพนะ ดูรูปภาพประกอบนะคะ มีอะไรบ้างลูก มีแมวอยู่3ตัว แมวสีขาวใช่ไหม และมีแมวสีน้ำตาลอยู่อีก2ตัวคราวนี้บรรทัดแรกค่ะ มีแมว3ตัว แม่ซื้อ มาให้อีก2ตัวรวม มีแมว5ตัว ถามว่าข้อนี้เป็นสถานการณ์ของการบวกไหมคะ เป็นไหมคะ เด็กๆตอบได้เป็น เพราะฉะนั้นเด็กๆกาเครื่องหมายถูกลงไปในช่องด้านหน้านะคะ กาหรือยัง ต่อไปค่ะ มีแมวตัวใหญ่3ตัว แมวตัวเล็ก2ตัว มีแมวตัวใหญ่มากกว่าแมวตัวเล็ก1ตัว ถามว่าอันนี้มันใช่สถานการณ์การบวกไหม เพราะว่ามันไม่ได้รวมกันใช่ไหมคะ แมวทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มารวมกัน เขาถามแค่ว่าตัวไหนมากกว่าตัวไหนจริงไหม เพราะฉะนั้นข้อที่2เราไม่ต้องใส่เครื่องหมายถูกค่ะ นะคะต่อไปข้อที่3ลูก มีแมวสีขาว3ตัว แมวสีน้ำตาล2ตัว มีแมวทั้งหมด5ตัว มีแมวทั้งหมด5ตัว ทั้งหมดแปลว่าเอามารวมกันจริงไหมคะทั้งหมด1 2 3 4 5มีแมวทั้งหมด5ตัว ข้อนี้ใส่เครื่องหมายอะไรลูกใส่เครื่องหมายถูกลงไปค่ะอ้าวข้อต่อไปค่ะ มีแมวตัวใหญ่3ตัวแมวตัวเล็ก2ตัว รวมมีแมว5ตัว ใช่ไหม ข้อนี้ก็รวมพอมีคำว่ารวมขึ้นมาแสดงว่ามันเพิ่มขึ้นแสดงว่าเด็กๆใส่เครื่องหมายถูกใช่ไหมคะ คราวนี้ข้อต่อไปล่ะคะข้อต่อไปเด็กๆต้องทำเองโดยให้ผู้ปกครองคอยดูแลนะคะโดยให้ผู้ปกครองคอยดูแลเนาะข้อต่อไปมีอีกนิดเดียวมีอีกนิดเดียว ต่อไปหน้านี้ลูก หน้านี้ค่ะ การเล่าเรื่องสถานการณ์การบวก มีแต่ภาพมาให้แล้วเวลาเด็กๆจะเล่ายังไงเด็กๆลองจินตนาการว่าคนนี้คือใครคนนี้คือใครแล้วมาทำอะไรกันสถานที่ตรงนี้คือที่ไหนเด็กๆเล่าแล้วส่งคลิปสั้นๆมาให้ครูยุ้ยดูเนาะจะได้รู้ว่าเด็กๆสามารถตั้งสถานการณ์การบวกได้หรือไม่แบบฝึกหัดของเราเรื่องสถานการณ์ของการบวกมีแค่2หน้าลูกทำหน้าเดียวอีกหน้าหนึ่งเป็นการเล่าเรื่องนะคะ เป็นยังไงสถานการณ์ของการบวกลองดูซิคะว่า น้องพอใจที่เป็นแขกรับเชิญของเรามาแสดงสถานการณ์ของการบวกให้ดูแล้วเราเข้าใจเพิ่มมากน้อยขนาดไหนนะคะแล้วก็อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนเรื่องของสถานการณ์ของการบวกคือเรื่องราวที่แสดงให้เห็นถึงการนำจำนวน2จำนวนมารวมกันเราเรียกว่าเป็นสถานการณ์ของการบวกนะคะอย่าลืมเนาะการบวกคือการเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะการบวกคือการเพิ่มขึ้น และเด็กๆคะก่อนเราจะจากกันไปอย่าลืมดูแลสุขภาพเหมือนที่ครูยุ้ยได้แนะนำไปตั้งแต่ ตอนต้นของคลิปนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายเด็กๆนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่เรียนกับครูยุ้ยค่ะ